สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องอันวัคซีนโควิดแหมจ้า อยู่อุดรเนาะ เขาเจ้าให้ฉีดพร้อมกันแหมจ้า คือจั่งว่าเข็มแรกเขาเจ้าให้ฉีดซิโนแวค เข็มสองแอสตราเซเนกา ก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังว่าเข็มแรกกับเข็มสองอาการมันแตกต่างกันจั่งใด มันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ ห่าลางคนก็ว่าฉีดแล้ว เอ้า คือตาย ฉีดแล้วเป็นนู่นเป็นนี่แม่นบ่ แต่สำหรับตัวกุ้งเองเด้อ กุ้งไปฉีดเข็มแรกเนาะ เข็มแรกเป็นซิโนแวค มันเป็นเชื้อตายที่เขาเจ้า หลายๆ คนเขาเจ้าเว้ากันเนาะว่าซิโนแวคมันเป็นเชื้อตาย เขาเจ้าเอามาผลิตจากคนที่เป็นมาแล้ว เขาเจ้าก็สิเอามาเฮ็ดอิหยังของเขาเจ้าล่ะ มีผ่านวิธีกรมการอิหยังของเขาเจ้าล่ะเนาะจ้ะ มันเป็นเชื้อตายเนาะ ฉีดเข้าไปในร่างกายเฮา ตอนที่ว่ากุ้งไปฉีดน่ะ ซิโนแวค ฉีดมาแล้ว โอ้ย หิวแต่ข้าว บ่คิดว่าเจ้าของได้ฉีดวัคซีนโควิดเด้ คิดว่าเจ้าของได้ฉีดอิหยัง ไอ้ยาบำรุงพู้นเด้ เดี๋ยวนี้นะ ฉีดมาแล้วหิวแต่ข้าว หิว หิว หิวอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าบัดทีนี้เข็มสองสิต่างกัน เข็มสองไปฉีดมามื้อวานนี้ มื้อวานนี้วันที่ 11 สิงหาเนาะ ไปฉีดเข็มสอง ไปฉีดมาแล้ว ตอนฉีดมารู้สึกปวดแขนอยู่จ้ะ ปวดแขนตรงนี้อยู่ ยังบวม เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ยังบวม ยังปวดอยู่เนาะ อันนี้คือสำหรับอาการของโตข้อยเองเด้อ โตที่ข้อยไปฉีดมา อันนี้คือประสบการณ์ของเจ้าของเองเนาะ ไปฉีดว่ามาว่ามันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ ตอนฉีดมาก็รู้สึกเจ็บแขนอยู่ กลับมาบ้าน ก็มานอนเบิ่งอาการเจ้าของเนาะ ว่าเจ้าของสิเป็นอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้บ่ ก็บ่มีอาการอิหยังดอกจ้ะ บ่เป็นหยังบัดนี้ หลังจากนั้นมาประมาณ 5 โมง 6 โมงแลง ทุ่มหนึ่งมา เฮาสิเข้านอนบ่ ก็มานอนเล่น เบิ่งหนัง เบิ่งหยังนู่นนี่นั่น เริ่มรู้สึกเจ็บนำตนนำโต เจ็บนำกระดูกกระเดี่ยวแหมจ้ะ คือจั่งมันสิผุออกนี่ล่ะ มันปวดนำกระดูกน่ะ ปวดนำกระดูก แล้วหัวก็สิปวดมุบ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 อยู่เด้ หัวน่ะสิปวดคือจั่งมีอิหยังมาบีบนี่ล่ะ อันนี้คือจั่งประสบการณ์ของเจ้าของเองเด้ ก็คิดว่าเจ้าของบ่เป็นหยังดอก ก็นอนซอมอาการเจ้าของมา ว่าเจ้าของสิแน่นหน้าอกบ่ เป็นนู่นเป็นนี่บ่ เจ้าของพะวงเองก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าถามว่าแน่นหน้าอกบ่ บ่มีจ้ะ แน่นหน้าอกบ่มี แต่ว่าปวดหัวน่ะปวดมุบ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  คือมันบีบอยู่ เจ็บนำกระดูกกระเดี่ยวนำตนนำโตนี่เจ็บอยู่ บัดทีนี้ก็นอนฟังอยู่ บ่เป็นหยังดอกติ ว่าซั่น ก็บ่กินยาเด้ เขาเจ้าให้ยามา พารามาสองเม็ดอยู่ อยู่โรงบาลเพิ่นให้มาน่ะ แต่ว่า จนเดิกเนาะ นอนก็นอนบ่หลับดอก มันเจ็บคิง ก็เลยว่า โอ๊ย บ่ไหวแล้วล่ะ กินยาซะว่าซั่น ตี 2 ก็เลยมาหายากิน มาหายากินแล้วประมาณจัก 10 นาที 20 นาที แล้วก็สิช่วงยามันออกฤทธิ์เนาะ ก็สิเริ่มไคแหน่ ดีขึ้นแหมจ้ะ นี่ล่ะ มันก็เลยเซาปวด ปวดหัวก็เซาปวด เจ็บคิงก็เซาเจ็บ นี่ล่ะจ้ะ คืออาการที่มันสิแตกต่างกันจากซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาเนาะ สำหรับคนที่เฮาฉีดต่างกัน แต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นเขาเจ้าสิเป็นแบบใด แต่สำหรับตัวกุ้งมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ มาเว้าอาการสู่กันฟังว่าเฮาฉีดยาโควิดมาแล้วมันเป็นจั่งใด